สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาทำไส้กรอกข้าว ไปดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง หมู 1 กิโล อันนี้เป็นหมูติดมันนะ ถ้าเราไปที่ร้านหมูเราก็บอกเขาว่าเอาหมูติดมัน เขาก็จะทำให้เรา พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ วิเอาช้อนกินข้าวบ้านเราวัด เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมประมาณ 5 กีบของเยอรมันนะ ของหัวใหญ่ๆ รสดี รสอะไรก็ได้ ช้อนครึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ข้าวครึ่งกิโล เตรียมส่วนผสมมาเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นไส้หมูที่เอามายัดไส้กรอก ที่ร้านเขาเอาหมักเกลือไว้ วิก็จะไปล้างแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ กว่าเราจะคนคลุกเคล้าส่วนผสมเสร็จ ไส้หมูเขาก็จะได้เริ่มละลายของเกลือก็จะไม่เค็มเท่าไหร่ นี่เลย 8 ยูโรนะเนี่ย ได้นิดเดียว แพง นานๆ ก็ทำที ทำทีนึงวิก็ทำเยอะๆ แล้วก็แช่แข็งไว้กิน เพราะว่าไส้กรอกเวลาทำใช้เวลานานมาก อยู่ต่างแดนก็ต้องทำเองถ้าอยากกินอะไร เดี๋ยวกรอกน้ำดูว่าเขาจะใหญ่ประมาณไหน ครั้งก่อนวิซื้อมามันเล็กมาก นี้เลยเขาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววิแช่น้ำไว้ก่อน เรามาตำส่วนผสมเลย ใส่พริกไทยลงไป กระเทียม เกลือ รากผักชี ที่เมืองนอกเราไม่มีรากผักชี เราก็ใส่ก้านผักชีแบบนี้แทน หั่นให้เขาเล็กนิดนึง ตำให้ละเอียด ตักส่วนผสมที่เราตำใส่ลงมา เอารสดีที่เราตวงไว้ใส่ลงไป แล้วหมักหมูก่อน เคล้าให้ส่วนผสมเข้ากับหมูก่อน เคล้าหมูไปได้นิดนึงแล้ววิก็จะเติมนี้เลย ข้าว เดี๋ยวเคล้าประมาณสัก 10 นาที นี่วิก็เคล้าได้ที่ละ ถ้าอยากรู้ว่าเขาอร่อยได้ที่ยัง วิก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟสัก 2 นาทีแล้วเอามาชิม ว่าเขาขาดอะไร ไปเวฟมา 2 นาทีเขาก็สุก เดี๋ยวชิมดูว่าเขาจืดหรือเขาขาดอะไร อร่อยได้ที่ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม ไส้กรอกวิก็เตรียมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมายัดเลย อันนี้ก็เป็นเชือกที่จะเอามัดไส้กรอก ซื้อมาจากร้านค้าทั่วไปหรือสั่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้ เขาจะมัดดีมาก เขาจะเหนียว นี่ไส้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อย สำหรับเพื่อนที่อยู่ต่างแดนถ้าไม่มีเครื่องยัดไส้กรอก เราก็ใช้หลอดแบบนี้ อันนี้คือหลอดเย็บผ้าด้ายที่เขาเย็บผ้า แล้วเราก็มาทำเป็นกรวย อันนี้แม่ทำมาให้จากเมืองไทย หรือง่ายๆ ขวดน้ำโพลาริสของเรา ตัดแล้วก็ล้างสะอาดใส่ได้ เราต้องทำไส้แบบนี้ ให้เขาขึ้นสูงๆ แต่วิมีเครื่องยัด วิจะไปยัดเครื่อง จะทำให้ดูอันเดียว ที่เหลือจะยัดเครื่อง เพราะว่าจะใช้เวลานานถ้าเรายัดแบบนี้ อันนี้ก็เป็นไม้ <laughs> มาดูกันเลย แต่นี้เขาจะช้าถ้าทำแบบเนี้ย แล้วก็จะยัดลงมา ที่สำคัญนะ เราจะต้องเอาไว้แค่นี้ ไส้เขาจะได้ยัดง่าย แต่จะช้ามากแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาไม่ต้องรีบก็ทำได้ ทำไว้กิน วิก็ทำไม่เป็นหรอกไส้กรอกข้าวกับข้าว วิก็ดูจากหนังสือตำรามั่ง แล้วก็ดู YouTube บางทีเราซื้อเขากินก็แพง แล้วอีกอย่างวิไม่ได้ทำงานอยู่บ้านมีเวลาก็ทำ ถ้าเพื่อนคนไหนเขาอยากกินเขาก็โทรมาสั่ง วิก็ทำให้ บางคนเพื่อนเขาทำงานเขาไม่มีเวลาเขาก็ เออ ถ้าวิทำไส้กรอกทำเผื่อมั่งนะ เขาก็มาซื้อ แล้วก็ลูกชิ้นอะไรแบบนี้ เพื่อนๆเขาก็อุดหนุนให้เรามีรายได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ไม่ต้องยัดแน่นนะ เพราะว่าเราต้องมัด แล้วก็กะเอาว่าข้อเล็กข้อใหญ่ แต่วิชอบข้อใหญ่ เวลาเขาเสร็จแล้วเราเสียบไม้แล้วปิ้ง เขาก็จะอร่อยเวลาเรากัดชิ้นใหญ่ๆ โตๆ เต็มคำ หรือบางคนก็ชอบแบบลูกเล็กๆ วิก็ทำตามใจ จะเอาใหญ่หรือเอาเล็ก ไส้กรอกวุ้นเส้น แล้วก็มั่มหมู ใช้วิธีเดียวกันถ้าเพื่อนไม่มีเครื่องยัด วันนี้วิทำสามอย่างเลย ทำไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกข้าว แล้วก็มั่มหมู มั่มตับหมู เพราะว่าวิจะยัดทีเดียวในเครื่อง แล้วก็ล้างทีเดียว แต่ว่าวิจะตัดวิดีโอเป็นสามวิดีโอ เพราะว่าสามอย่าง คลิปจะไม่ได้ยาวเกินไป อีกนิดนึง เอาแค่นี้แหละ นี่ เราก็จะบีบ จะบีบ จะบีบ ตรงนี้เราก็จับหัวเขาไว้ เดี๋ยวค่อยมัดทีเดียว ทำเสร็จก่อน เอาใส่ถาดไปก่อน เดี๋ยวเราไปยัดเครื่องเลย เร็วดี เครื่องยัดไส้กรอก จะง่ายมาก วิธีประกอบก็มีแค่น็อตสองตัว ซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้ ก็ต้องถอยหลังมาแบบนี้ อันนี้เป็นน็อต เป็นกุญแจไข จะมายัดเครื่องเลย เดี๋ยวเรียกแฟนมาช่วย อันนี้จะมีสี่แท่ง เล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง วิจะเอาอันกลางไม่ใหญ่มาก รองลงมา ต้องเอาหลอดไปล้างน้ำก่อนนะ ก่อนใช้ทุกครั้ง เพราะว่าถ้าหลอดเขาแห้งเขาก็จะลื่นยาก แล้วก็จะเอานี้ ขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยๆ รูดขึ้น อ้าว วิลืมเอาอันนี้ใส่ ไม่เป็นไร แป๊บนึง เดี๋ยวเอานี้ใส่ก่อน ลืม นี่ ไส้วิก็ทำเสร็จละ เอาตั้งไว้ก่อน นี่คือไส้กรอกข้าว เอายัดลงมา เสร็จแล้ว ก็เอานี้นอนลง เดี๋ยวหั่นนิดนึง โอเค Schatzi, du musst helfen mich. Ja. แล้วก็ เดี๋ยวทีละ เอานี้หมุน เอาใส่เลย แบบนี้ โอเค <laughs> เริ่ม Du kannst fangen. นี่พ่อบ้านก็จะหมุน หมุนเลยที่รักไว้เถอะ นี่ เขาก็จะออกมาแบบนี้ วิก็จะคอยดึง เพราะว่าถ้าเขาแน่นไป เราจะมัดลำบาก เร็วมาก Langsam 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 stop stop <laughs> วิจะบอกเขาว่าหยุดก่อน หยุดก่อน เพราะว่า ตรงนี้ นี่ก็เสร็จละ วิก็จะดึงออกก่อน โอ้ langsam วิบอกว่าช้าๆ เอานี้ออกก่อน Ich hasse weißt du, ja, ne? Die, warte. โอเค Warte, warte. <laughs> หุบไว้ก่อน โอเค ที่รักไว้เถอะ โอเค ไว้กัน เราต้องสองคนมันจะกะได้ว่าเร็วสั้นขนาดไหน ช้าๆ langsam langsam ถ้าเกิดว่าเราดึงช้า ไส้เขาก็จะแตก เพราะว่าเขาออกเร็วมาก Langsam Schatz. Because the end then.
Ja, fertig.
โอเค
Das war's.
Bisschen noch. Genug, genug, genug. Stop. <laughs> นี่เร็วมาก Lustig นะ <laughs> Du glaube vier?
Ist leer jetzt.
นี่ เราก็จะทำให้ลูกเขาเท่าๆ กัน ข้างในนี้จะมีลมนะ เราก็ใช้ไม้ จะเอาไม้จิ้มฟันก็ได้ จะเอาไม้เล็กกว่านี้ก็ได้ แต่วิหาได้แบบนี้ ให้ลมเขาออก แล้วก็จะพวกเขามาแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะบีบไส้ให้เขา บีบข้าวให้เขาเท่ากัน แล้วก็ไล่เอาให้เขาเท่าๆ กัน อันนี้มีลมเราก็จะทิ่มเขา เขาจะมัดยาก เว้นระยะไว้ก็ดี เวลาเราปิ้งเราทอดเขาจะได้ไม่แตกใส่เรา แบบนี้ ได้หนึ่งเส้นแล้ว เดี๋ยววิไปทำต่อค่ะ นี่ไส้กรอกข้าว วิจะทำแบบไม่เปรี้ยว พอเราทำเสร็จ แล้วเราก็อบให้สุกเลย อันนี้ก็เป็นเข็ม เข็มเฉพาะทำกับข้าวนะ วิก็จะแทงไส้กรอก เวลาเราย่าง ลมและน้ำเขาจะได้หยดลงตรงนี้ บางทีน้ำมันอยู่ในหมูเขาก็จะหยด ถ้าเกิดเราไม่เสียบเขาก็จะระเบิดปุ่ม อันนี้แบบไม่เปรี้ยว ทำเสร็จแล้วก็อบเลยใส่ตู้แข็ง อันนี้ก็เป็นมั่ม ก็เป็นไส้กรอกวุ้นเส้น นี่ก็จะเอาไปอบ เอาเข้าไปอบเลย นี่เอาถาดรองไว้ข้างล่างเพราะว่าน้ำมันเขาจะหยดลงไปโดนเตาแล้วล้างยาก เตาไว้ 180 จะอบไป 30 นาทีแล้วค่อยมาดู มีก็อบไปได้ 15 นาทีแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ว่าหน้าตาเป็นยังไง เปิดเตาค่อยๆเปิดนะ เขาร้อน <laughs> ตอนนั้นน่ะที่พี่มาอยู่เยอรมันใหม่ๆ เขาจะมีสัญญาณเตือนไฟไหม้บ้าน เวลามีควันเยอะๆอย่างนี้ สัญญาณเขาจะร้อง แล้วแฟนก็ติดไว้ตรงในครัว วิคั่วข้าวคั่ว ว่าจะปั่น คราวนี้ข้าวคั่วของเราอะขโมงมันแรงแล้วกลิ่นมันแรง เครื่องก็ร้องใหญ่เลย ตีดตีดตีดวิก็ตกใจทำอะไรไม่ออกไปเอาบันไดมาแล้วก็ดึงเอาเครื่องไฟลงมา โอ้โหกำลังน่ากินเลย เดี๋ยววิอบอีกสัก 15 นาที เอาออกมากลับด้านก่อน ตอนนี้สัญญาณก็ร้องใหญ่เลย วิก็ให้แฟนวิขึ้นไปเอาสัญญาณลงมา นี่ไส้กรอกที่วิเอาไปอบ 15 นาที เดี๋ยววิเอาลงไปอบอีก 15 นาที นี่ไส้กรอกก็อบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยจัดใส่จานเสิร์ฟ ที่เหลือค่อยเอาใส่ถุงแช่ห้องแข็ง เวลาจะกินก็มาเวฟ ไส้กรอกอบเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นผักที่วิจะกลับ ก็มีแค่ผักชี ผักกาดขาว นี่ขิงดอง วิจะเอาชิ้นใหญ่เลย สุกแล้วล่ะ แบบนี้ ไส้กรอกวุ้นเส้นอันนี้ อันนี้เป็นมั่ม วิก็จะหั่น มั่มตับหมู ไส้กรอกข้าวกับมั่มหมู ก็เสร็จเรียบร้อย น่ากินไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่กดติดตามและให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ